ค่ะ วันนี้ ดี เอฟ เอ็ม ร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดอุบลนะคะ พามาแนะนำให้รู้จักกับคุณถนอมเหล็กศรีเกษตรกรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่เข้ารับการคัดเลือกเกษตรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี ห้าสาม ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณถนอมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าก่อนอื่นเบื้องต้นอยากจะให้พี่ถนอมแนะนำถึงเนื้อที่ทางด้านการเกษตรอะค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ไร่แล้วก็แบ่งทำอะไรบ้าง
อ๋อผมนายถนอมเหล็กศรีครับ เนื้อที่สำหรับทำการเกษตรของเรามีอยู่ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีเราจะแบ่งออกเป็นปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่เรียนรู้สำหรับการขยายเพาะพันธุ์พืชนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่บ่อเลี้ยงปลาครับ บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เพาะพันธุ์ปลา เพาะพันธุ์กบ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำน้ำส้มควันไม้
อืมค่ะ
ผลิตปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยน้ำ น้ำหมักชีวภาพ เพาะเห็ด แล้วก็มี
อืมอืม
อีกหลายๆอย่างครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะบ่อขนาดเท่าไหร่อะคะเนี่ย
นี่ประมาณเกือบเกือบไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งมีปลาทั้งหมดกี่ตัวคะเห็นแล้วเยอะมาก
ตอนนี้อยู่คร่าวๆก็อยู่ประมาณเกือบแสนครับ
เจ็ดแสน
เกือบแสนตัว
เกือบแสนอ๋อปลาดุกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแถวนี้
ครับ ครับ ปลาดุกแล้วก็มีปลาเก็บรวมอยู่ด้วยใช่ไหม
อ๋อแล้วแล้วตรงเนี้ยนะคะเป็นกระชังอะไรอะคะ
อ๋อตัวนั้นจะเป็นเอ่อเลี้ยงกบในกระชังครับ
ค่ะ
ตัวนั้นจะเป็นเลี้ยงกบในกระชัง
เป็นพันธุ์อะไรอะคะกบที่เลี้ยงอยู่ที่นี่
บูฟ็อกครับ
บูฟ็อกเราเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคหรือว่าเลี้ยงเพื่อจำหน่ายอะคะ
อันนี้จะเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคด้วยแล้วก็เหลือกินก็ขายครับ
ขายเป็นกบเนื้อหรือว่ากบพันธุ์นะคะ
ขายเป็นกบเนื้อครับ
อ๋อแล้วแล้วจำเพาะพันธุ์จำหน่ายด้วยป่ะคะ
ก็เพาะพันธุ์ด้วยครับ เพาะพันธุ์ก็มีลูกออสมีอะไรด้วย
อ๋อ บริเวณนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกผักสวนครัว
อันนี้เป็นแปลงปลูกผักสวนครัว
ค่ะ
แปลงปลูกผักสวนครัว คือของเราจะแปลงปลูกผักสวนครัวจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งของของเราจะขนาดเล็ก
ค่ะ
แต่เราทำ
ยาว
ยาว คือขนาดเล็กจะง่ายแก่การดูแลรักษา
อ๋อค่ะ ค่ะที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็เป็นเอ่อแปลงปลูกผักกลางมุ้งใช่ไหมคะ
ครับ เป็นปลูกผักกลางมุ้งครับ เพื่อป้องกันแมลง แล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษครับ ปลอดสารเคมี
ค่ะ
ที่ของเรานี่จะต้นกล้วยนี่ เวลามันออกลูก หลังจากเราตัดเสร็จ ต้นกล้วยเราก็ให้หมูครับ นี่ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นคอกหมูครับ
อืม ค่ะ
ต้นกล้วยก็ให้ให้หมูครับให้หมู
เป็น หมู หมูหลุมเหรอคะ
เป็นหมูเขาเรียกแถวนี้เขาเรียกว่าหมูกี้ครับ
อ๋อ
มันจะกิน ผมจะเอาเป็นพวกต้นกล้วย พวกผักตบชวาให้กินครับ คือเราจะไม่ให้ลำไม่ให้อาหารไม่ให้ไม่ให้อย่างอื่น
อ๋อเอาไว้กินอาหารในครัวเรือนกับให้พวกเศษผักเหรอคะ
ครับ
ข้างๆกันก็จะเป็นคอกเลี้ยงเป็ด
โรงเพาะเป็ด
ที่เป็นเป็ดไข่อะ
เป็ดพันไข่ครับ ครับ
มีกี่ตัวคะเป็ด
อันนี้ประมาณสามสิบกว่าตัวครับ
เลี้ยงแบบขังแบบนี้เหรอคะหรือว่าเลี้ยงแบบปล่อย
ก็ ก็ขังเวลากลางคืนแต่ตอนเช้าก็ปล่อย
ตอนนี้ไข่เริ่มไข่หรือยัง
ไข่แล้วครับ ทางโน้นก็จะเป็นผักปลอดสารพิษ
ข้างหลังนี้เป็น
ตัวนี้เป็น
คอกไก่พันไข่
ข้าวไก่พันไข่ครับ
คอกนี้ไว้สร้างไว้เลี้ยงอะไรอะคะ แต่
ตรงนี้เป็น บ่อเพาะพันธุ์กบครับ เป็นบ่อเพาะพันธุ์กบ
อ๋อเลี้ยงทั้งแบบกระชังแล้วก็เลี้ยงแบบในบ่อซีเมนต์ด้วย
ครับในบ่อซีเมนต์ อันนี้เป็นปลานิลครับ
จุดนี้เป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลาใช่ไหมคะ
เพาะพันธุ์ปลา
เพาะพันธุ์ปลาอะไรบ้างคะเนี่ยที่นี่
มีทุกปลาครับปลาดุกทุกมีปลาดุกรัสเซีย ปลาในปลาตะเพียน แต่ตัวนี้ก็จะเป็น ถังนึ่งเห็ดครับ เวลาเราทำ เพาะเห็ดอันนี้เป็นถังนึ่งเห็ด
ที่ทำจาก
อันนี้ก็จะเป็น ทำปุ๋ยหมัก ทำปุ๋ยหมักใช้เอง ทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ เป็นถังน้ำหมัก แล้วนี่ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้
มันต้องจัด
ตอนนั้นก็จะมี เป็น โรงเรือน จุดเพาะเห็ดของเราครับ
โรงเรียนเพาะเห็ด
ตรงนี้โรงเรือนเพาะเห็ด
เพาะเห็ดอะไร
ตรงนี้เป็นโรงเรือนเพาะพันธุ์ปลา
อ๋อ
บ่อเพาะพันธุ์ปลา
ตอนนี้มีดอกวะคะเห็ด
ตอนนี้ดอกเริ่มเริ่มหมดแล้วครับ คือมันจะเป็นเห็ดพวกเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลม
ค่ะ
นางฟ้านางลมเขาจะชอบอากาศเย็นแต่ช่วงนี้อากาศร้อน
ค่ะแล้วจุดตรงนี้พี่ถนอมใช้ทำอะไรอะคะ
อ๋อตรงนี้เป็นสถานที่อบรมสำหรับเกษตรกรผู้สนใจแล้วก็ผู้ที่มา แวะเยี่ยมชม ในศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ สำหรับที่มาอบรม เกษตรกรทั่วไปแล้วก็มี จากกระทรวงแรงงานก็มี จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีครับ
แล้วพี่ถนอมทำวิทยุด้วยเหรอคะ
นี่เป็นสถานีวิทยุ ที่ทำขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์เวลาเรา อบรมอย่างนี้จะมีการถ่ายทอดสัญญาณเสียง
ค่ะ
ให้ผู้ฟังในทางบ้านซึ่งเป็นเกษตรกรได้ฟังกันสดๆครับไปตามท้องไร่ท้องนาก็ถือวิทยุไปฟังด้วยมีวิทยากรมาอบรมให้ความรู้ก็รับฟังไปด้วยนะครับแล้วก็เก็บปัญหาที่
อ๋อ
คาใจไว้สอบถาม
ค่ะ
ทีหลังครับ
อ๋อค่ะพูดถึงรางวัลกันบ้างดีกว่าค่ะอ่ารางวัลจากการที่เราทำการเกษตรเนี่ยค่ะรางวัลไหนที่เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจที่สุดที่ได้รับอะค่ะ
รางวัล การประกวดปราชญ์ของแผ่นดินของจังหวัดร้อยเอ็ดครับสาขาปราชญ์เกษตรดีเด่น
ค่ะ
ซึ่งได้รับรางวัลมาก็ดีใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีใจและภูมิใจที่สุดคือ พ่อกับแม่คอยให้กำลังใจตลอดครับแล้วท่านก็ยังอยู่ด้วยตลอดครับ
ค่ะนี่ก็คือเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณถนอมเหล็กศรีซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่เข้ารับการคัดเลือกเกษตรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี ห้าสาม ค่ะ